อ้ายวันนี้ทำอะไรดีนะ อีเอาเพื่อนเรากำลังโดนไล่นี่นะ อ๋อ รู้แล้วทำอะไร ไปดูกันครับผมเอาเลยนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนทุกๆท่านที่น่ารักกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผม ZEK KER กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคน ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมจะมาทำฟาร์ม sugar cane กันนะครับ เพื่อเอามาแลกกระดาษกันนะฮะ อ่าถามว่าผมจะเอาแลกกระดาษไปทำไมนะหรือ เพราะว่าผมอยากได้สมุด enchant แล้วก็สามารถเอาไปทำอะไรต่างๆได้อีกนะครับผม อ่าอาจจะเห็นตรงนี้นะครับเป็นเขาเรียกเป็นอาชีพอะไรอะ เฟ fletcher เหรอ อ่า ตรงนี้ผมได้แลกไปจน <laughs> จนมันตันแล้วนะครับผม ทีแรกผมก็อัดคลิปไว้นะครับทุกคน แต่ว่ามันมีปัญหานิดนึงนะฮะ ก็เลยเอาคลิปนั้นออกไปแล้วก็เปลี่ยนมาทำฟาร์ม sugar cane กันแทนแล้วกันนะฮะ โอเคนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันนะครับ หลังจากที่ผมได้บอกแล้วนะครับว่าเราจะทำเป็นบริเวณตรงนี้นั่นเองนะครับทุกคน อ่า เดี๋ยวเก็บเกี่ยวผลผลิตสักนิดนึงนะครับ เผื่อเราจะเอาไปต่อยอดนะครับ อ่า โอเค ผมอาจจะทำมายาวมาตรงนี้นะครับ อาจจะถึงแถวๆนี้นะครับ แถวๆนี้แล้วกัน หรือว่าจะเลยมานิดนึงนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปเตรียมพลั่วนะครับ เพื่อเอามาขุดพื้นที่ก่อนเนาะ อ่า จะได้ง่ายดายต่อการทำจัดมาสักสามชิ้นแล้วกันนะครับ ตอนนี้เรารวยเหล็กมากๆนะครับ รวยเหล็กนะครับทุกคน <laughs> รวยเหล็กเฉยอ่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ ซึ่งตอนนี้ผมก็มีเหล็กจำนวนมากแล้วนะครับ เดี๋ยวในอนาคตผมอาจจะมาแลกนะครับ แลกของกับชาวบ้านเนาะ ซึ่งผมก็ได้หาตัวที่เขาใช้แลกเหล็กก็แหละนะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะครับว่ามีปัญหานิดนึงก็เลยเดี๋ยวจะมาทำเป็นคลิปอื่นแล้วกันนะครับทุกคน อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตขุดก่อนแล้วกันนะครับ ไปกันเลยเอ้า เอ่อ นั่นมันบ้าอะไรวะนั่นอ่ะ เฮ้ย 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 come here bro มานี่เลยลูกไข่นั่นแน่ มา ฮ่อ ฮ่อ เราต้องวิ่งออกจากหมู่บ้านหน่อยนะครับ ไปแล้วจู้ <laughs> แบบนั้นแหละ อืม จัดการหัวหน้ามันก่อน จัดการหัวหน้ามันก่อน โอเค มันจะยิงโดนไหมล่ะวันนี้ ยิงให้โดนสิวะ เออ สวย ลากหัวคมๆ เออ เออ อ่า แบบนั้นแหละ ลากหัวหัวหน้ามึงเอง ไหน หัวแตกไป ที่เหลือเดี๋ยวผมจัดการเอง อืม อืม โอเค แตกหนึ่ง คือถามว่าทำไมผมต้องทำแบบนี้นะครับทุกคน ก็เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิดเรดขึ้นในหมู่บ้านนะครับ แล้วเราจะลำบากกว่านี้นะฮะทุกคน ตายซะ นี่ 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 เออ เรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดเรดในหมู่บ้านขึ้นเนี่ย ผมว่าสนุกกันบ้างแล้วนะครับ อาจจะตายกันได้เลยทีเดียวนะครับ เพราะว่า อุปกรณ์เราก็ยังมีไม่ครบเนาะ โอเค ไป ไปขุด เอ่อ ดินกันต่อนะครับผม let's go โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของการเคลียร์พื้นที่เนาะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมา ขุด อ่า ช่องใส่น้ำแล้วกันนะครับ โดยเราจะเว้นสองบล็อกนะครับ จากน้ำคราวที่แล้วเนาะ หนึ่ง สอง นะครับ แบบนี้แล้วก็ ขุดแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็หนึ่ง สอง แล้วก็ขุดแบบนี้นะครับทุกคน หนึ่ง สอง ขุดแบบนี้ หนึ่ง สอง ขุด หนึ่ง สอง ขุด โอเค อ้าว เฮ้ย ชึบ แบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ นะครับผม อ่า แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขุดหินตรงนี้ก่อน ชึบ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขุด เป็นเส้นตรงไปนะครับ ให้เท่าๆกับอนุเนาะทุกคน ไป อ่า โอเค ขุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เติมน้ำเข้าไปแบบนี้ โอ้ย โอเค สงสัยจะวางนานไปหน่อยนะฮะ เสร็จหมดทุกช่องเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวตอนเช้าเราจะมา วางในส่วนของตัวสแลบแล้วก็ ตั้งฟาร์ม sugar cane ได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปนอนก่อน เรามีเตียงอยู่ที่ตัวนี่หว่า โอเค นอนกันนะฮะ โอเค ตื่นเช้ามาแล้วนะครับ โห รุ้งสวยงามกันเลยทีเดียว โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะมา craft ในส่วนของตัว slab นะครับ โดย เดี๋ยวเก็บของไปก่อนนะครับ ชึบ เก็บของไม่จำเป็นไปก่อน อ่า ผมจะ craft โดยใช้ bridge bridge plank นะครับ <laughs> ไม้ birch ไม้อะไรสักอย่างนี่แหละนะฮะ แล้วก็ craft แบบนี้นะครับ ชึบ น่าจะเพียงพออยู่นะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวผมไปลอง ผมว่า craft มาหมดเลยก็ได้นะครับ แบบนี้ โอเค น่าจะ น่าจะพอนะครับ น่าจะพอ โอเค แล้วก็วางไปแบบนี้นะครับ ทุกคน เพื่อความสวยงามเนาะ ส่วนตัวผมว่าถ้าเป็นใบบัวเนี่ย ผมว่าน่าจะแสดงถึงความเป็นธรรมชาติได้ดีที่สุดนะฮะ ก็อนาคตก็อาจจะใช้ใบบัวแล้วกันเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขอนับดูก่อนนะว่าพอไหม ชึบ อืม โอเค วางไปแบบนี้นะครับทุกคน ก็ใช้ประมาณประมาณ สามห้า สามหก ไหมฮะ ประมาณนั้นนะครับ น่าจะพออยู่นะ โอเค ไปครับผมไปตั้งกันนะฮะโอเคนะครับ พออยู่นะครับทุกคน ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาวางท็อตแล้วกันนะครับ ซึ่งท็อตเราต้องทำไงดีฮะ เดี๋ยวเก็บเกี่ยวผลผลิตก่อนนะครับทุกคน ซึ่งแน่นอนว่าในฟาร์มของเราเนี่ยก็ต้องการแสงสว่างเหมือนกันนะครับทุกท่าน อ่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมดูเหล็กผมก่อน ไหน โอ้โห ไม่ใช่เหล็กสิ ถ่าน มีน้อยนิดเดียวเอง อืม เอาไงดี อืม ถ่านเราเริ่มจะมีน้อยแล้วนะครับ โอ้โห เสียงรถดังมากเลย อืม วางไงดี ครับ ท็อตมาเลยนะครับ อ่ะ เอ้ย โอเค ช่างมันเถอะ ครับมาหมดเลย อ่า วางไปเลยนะครับ วางให้มันสว่างก็พอนะฮะ โอเค ทึบ ให้แบบว่าไม่ <laughs> ขณะที่กำลังขุดไม่แบบบุ้มอะไรแบบเนี้ยนะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วเนาะ โอเค วางแบบนี้ไปเลย นี่ครับ อ่า วางแบบ ดิจิตอล ดิจิตอล ฟาร์มเราเน้นใช้งานนะครับ คอนเซปต์ใช้งาน โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเริ่มวาง sugar cane กันดีกว่านะครับ หืม แหลกมากเลย เซิร์ฟกู อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มวาง sugar cane กันนะครับ sugar sugar cane sugar sugar rune เอาจะมืดแล้วเหรอ เฮ้ย เอาเตียงมาก่อนนะครับ อ่า ดูเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานิดนึงแล้ว วางไปแบบนี้เลยนะครับทุกคน โอเค โอเค ใกล้หมดแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับที่ผมมีเนาะ ก็เดี๋ยวเรารอให้มันจะเดินเติบโตแล้วก็ไว้ขยายไปฝั่งด้านขวาตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวผมค่อยมาขยายเพิ่มแล้วกันเนาะ แล้วก็อาจจะมาอัปเดตให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ก่อนจะจบเนี่ย เดี๋ยวผมไปพาไปชมดีกว่านะครับ พาไปชมฟาร์ม iron golem นิดนึงนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับตอนนี้ คราวที่แล้วเนี่ยมันเกิดปัญหาอยู่นิดนึงนะครับ ตรงที่ว่าผมไปวางเตียงใกล้ๆใกล้ๆหมู่บ้านมานะครับ คราวนี้ก็มีปัญหา golem ไม่เกิดนะครับ ก็เลยต้องเข้ามาบริหารจัดการตรงนี้นิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็เกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะทุกคน แบบนี้เลยนะครับ เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยผมสามารถที่จะใช้เหล็กได้อย่างฟุ่มเฟือยเลยนะครับทุกคน โอเคก็ ก็โอเคนะ อืม เรียกว่ารวยเหล็กกันเลยทีเดียวนะครับเอาละนะครับสำหรับคลิปนี้สำหรับฟาร์ม sugar cane แบบฉบับใช้งานก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับทุกท่าน แล้วคลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันตอนหน้าครับผม บ๊ายบาย มั่ว